ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัวละคร The Ghoul นะ โอเค แม่งเสียงดังว่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนตัว
Bye, have a great time.
<laughs> ขออนุญาตเปลี่ยน skin ไม่ใช่เปลี่ยนตัว เปลี่ยน skin เป็นลิเซก็วันนี้จะมาเล่นตัว The Ghoul นะครับผมนะกับเซต perk สี่ perk นี่เลยนะครับ ก็ perk แรกก็จะเป็นระเบิดปะทุนะครับผมนะ ก็คือเมื่อเราเนี่ยกระทืบเครื่องนะครับ เครื่องจะเป็นออร่าสีเหลืองนะ แล้วถ้าเราตีคนล้มเนี่ยเครื่องก็จะระเบิดนะครับ perk ที่สองก็คือการกดขี่นะครับ ก็คือถ้าเราพังเครื่องเนี่ยเครื่องอีกสี่เครื่องเนี่ยมันก็จะระเบิดนั่นเองนะครับผมแต่ถ้ามีคนปั่นอยู่ก็จะเป็น skill check แบบอันเล็กๆนะครับมาให้เซอร์กด ถ้าเซอร์กดพลาดก็จะระเบิด ต่อไปนะครับ เพลงกล่อมเด็กหรือว่าป๊อปนะครับ perk นี้ก็คือแขวนเซอร์เสร็จแล้วมากระทืบเครื่องปั่นไฟเนี่ยจะลดความคืบหน้าลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปนะครับก็คือ perk เสาขาวของ The Artist นะครับ ก็คือเราแขวนที่เสาขาวเนี่ยเครื่องที่มากที่สุดจะระเบิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะประมาณนี้ add-on นะครับก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนร้านอันเทคุนะครับผมนะร้านกาแฟของคาเนกินั่นเอง เมื่อเราใช้ skill เนี่ยตัวเราจะถลายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แบบว่าเราจะได้ไม่เลยเซอร์เนาะ ต่อไปนะครับ add-on กระเป๋าสตางค์ของคาเนกินะครับผมนะ ก็คือระยะห่างการกระโจนของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สาม วินั่นเอง ก็เป็น add-on สีน้ำตาลหมดเลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเซต perk สายถ่วงเกมแบบนี้ ขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เล่นสนุกมากนะ แต่ตาแรกเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะเสียงผมอะเพราะว่าลืมปรับไมค์นะครับ และอาจจะแบบพูดไม่ชัดอะไรแบบนี้ ปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้วแต่เวลากลับมาอัดคลิปทีไรมันเหมือนแบบว่าต้องมาหัดพูดใหม่ อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยและอีกอย่างเกมแรกอาจจะเล่นกากหน่อย เพราะว่าเล่นตาแรกของวันนะ โอเคไป let's go ครับผม โอ้โห ได้ด่านโรงเรียนอนุบาลบัตรหำสนุกมากๆตัวเนี้ย ผมบอกเลย แต่ว่าได้ด่านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เฮ้ย โอ้โห ผมกดไม่ติดเมื่อกี้ ถ้าผมกดติดนะ เฮ้ยยา เสาขาวอยู่ไหนครับอยู่ข้างหลังบ้านเลยเหรอไกลจังอ่ะ อย่าเพิ่งติดนะเครื่องแรกมันมีคนเอากล่องปั่นไฟมาทุกคน ต้องรีบต้องรีบ ตรงนี้เครื่องก็มีปั่นอยู่เนาะ ทื่อไปก่อนละกัน เครื่องนู้นระเบิดอยู่ไหนวะ <laughs> มันมันต้องมีแหละคนอะแต่มันไปไหนก็ไม่รู้อะ ช่วยจนได้ แปลงร่างเลย เอ้า หลงไฟอะไรวะน่ะแค่นี้ก็หลงแล้วเหรอชุดก็เท่โถเอ้ยเลซี่คิง ปั่นข้างล่างวะอันนี้ไม่แน่ใจเอ้ยเจอ เต็มเลย โอ้ยติด ไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> พอเซตแบบ โอ้ โอ้ เป็นไม้ทุกแผ่น อะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นไม้ทุกแผ่นเลย Little Bear หมีใหญ่เหรอเป็นคนหมีใหญ่ เฮ้ยจริงๆผมต้องหมั่นกระทืบเครื่องนะ อ๋อแล้วเจอครับ เฮ้ยโอ้โหผมจะกด skill อะดิ แม่งเอ้ยจะกด skill เสียดายว่ะ เอากดทำไมมันไม่ติดอ่ะ skill อ่ะโอ้ ทำไมมันไม่ล็อกวะ เกม อืมกว่าจะล็อกให้กูเดี๋ยวเชื่อป่ะ เดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อนอ๋อเครื่องนี้ไม่มีคนปั่น โอ้ย โอ้วางระเบิดไอ้นี่มันแสบ โอ้ยอะไรอ่ะ งง เออ ทีนี้กูโดนเฉย เหลือเชื่อ อืมมันไม่ค่อยกดไม่ค่อยติดเลยทุกคน ไอ้นี่จุกเด็กจัด <laughs> ผมแบบแขวนทีละคนเลยอ่ะ โอ้ยเครื่องได้เยอะจัง เอาระเบิดอีกแล้ว ต้องทืบครับ เอาระเบิดเก่งนะมึง วิ่งมานี่วิ่งมาไกลยังอ่ะเพื่อน ตายแล้วนะคนเนี้ย เอาเดี๋ยวติดโลกไง มันโลกป้าเพื่อน อุ้ยโอ้โห balance แต่ไม่มีไม้แล้วไง งั้นก็ตายซะเถอะ ไม้ไม่มีแล้วนะเพื่อน ไอ้นี่มันแสบอยู่นะทุกคน เครื่องนี้แตกอยู่ครับ โอ้ยโอ้โห ปั่นไว้จ้าด ปั่นไว้จ้าด ปั่นไวเกิน ตายอยาก <laughs> มองหลังขนาดนี้ไม่รู้ก็บ้าแล้วเฮ้ยเครื่องข้างล่างก็จะเสร็จแล้วเนี่ย ใจเย็นครับ เนี่ยพอไม่เฝ้าไม่ซ้ำแล้วมันก็กลายเป็นอย่างนี้ไงเล่นยาก ไปไหนเฮ้ย มีคนเจ็บ มีคนเจ็บ สวัสดีครับคนสวย มีใครอยู่เปล่า วิ่งฮิวอ่ะมันต้องอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไกลหรอก เดี๋ยวมันก็มาช่วยครับเดี๋ยวทืบเครื่องนู้นก่อน ต้องกลับละ มีคนมาช่วยแล้ว ต้องตายแทนเท่านั้นนี่ แล้วผมก็มาเครื่องนี้ต่อเลย เฮ้ยมีคนปั่นอยู่จริง ดื่มหน่อยขอดื่ม อุ้ยโอ้โหไม่โดน ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ตัวนี้เล่นสนุกจริงนะทุกคนเล่นสนุกมาก โอ้พังไม่ได้แล้วอ่ะ ขี้โกงว่ะเซอร์อ่ะทำไมเราถึงพังไม่ได้ ดูดิ ก็ขี้โกง รับไม่ได้ ขี้โกงจัด ปั่นไว้ไม่พอเซอร์ killer ทืบเครื่องไม่ได้นะ แม่งจะปั่นไฟตรงนี้อย่างเดียวเลย ไอ้ผู้ชายน่าจะวิ่ง วิ่งอ้อมละ เว้ย อุ๊ย แสดงว่าอยู่แถวนี้เหรอจ้าอุ้ย โอ้ยติดพุ่มไม้แม่งเอ๋ย หงุดหงิด เอากูติด อะไรอ่ะ โอ้ย ตึง ตึง <laughs> โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ทำไมปั่นไวขนาดนั้นอ่ะ มันไวจัดทุกคน มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า ทำไมเธอถึงปั่นไวขนาดนั้นได้ เดินตามเลยแล้วกัน <laughs> ทำไรอ่ะ กระซวก เห็นไส้เลย ชิมหน่อย ตาแดงเลย กดเบียว <laughs> มาครับผมมา เฮ้ย โดนด้วยเหรอ <laughs> มันโดนอะไรอ่ะ งง โดนอย่างวะ โดนอะไรอ่ะ ตรงนี้ไม่มีเสาขาวเลยว่ะ อุ้ยโห เขาวับเกินอะ ไปไหนแล้ว โอ้ยวิ่งสปินเหรอ เกินเกิน เกินปุยมุยอ่ะ โอเคมีเสาขาวสักที นึกว่าจะไม่มี อ่อม ปั่นกลางแมปปะ นี่ก็ได้เยอะนะ โอ้มีคนวาร์ปว่ะ วาร์ปตาม นี่ไง เข้าวาร์ปมาเหรอเพื่อน เว้ย ไปไหน เฮ้ยแปลงร่างเลย นี่ตีก่อน ทึบเครื่อง ไรอ่ะ คือนั้นระเบิดไม่พัก <laughs> คือนั้นระเบิดแบบไม้หยุดไม้หยุดไม้หย่อนนะ ระเบิดอีกรอบ ซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อน เฮ้ยมันโดนด้วยเหรอ ถามจริง อะไรอ่ะ อยู่ๆก็หลงไฟงง ชั้นใต้ดิน เมื่อกี้เสียงคอมผมมันอะไรกระแทกวะ <laughs> มีคนเนียนเปล่า ฮัลโหลสวัสดีครับ เฮ้ย นี่ไง ฮือฮือฮือ โอ้ย ฮือ อือ เฮ้ย วาร์ปบ้าง ไอ้นี่ตายแล้วนะเนี่ยอือ <laughs> ตายแล้วนะเพื่อน โอ้ย ขอชิมขอชิมเลือดก่อน ปับ เฮ้ยมาเฮ้ย มีเคร่าอุ้ยโอ้โห โอ้โห ต้องหาไอ้นี่ว่ะ ต้องหาคนคนหนึ่ง เอ้ย ตายแล้วไม่ใช่หรอ พับไม้ โอ้ย เฮ้ย เอาจริงเกินเอาจริงเกิน ตายอยาก ตายอยาก ไม่ตายยากอ่ะ เห็นมองหลังแล้วก็จะตายยากโถเอ้ย มันมีคนอยู่ในเนี้ย ตอนแรกอะเห็นวิ่งอยู่ คืนนี้ได้ปั่นอยู่หน่อยหนึ่งน่าจะปั่นตั้งแต่แรกๆเลยครับ
Five minutes later.
เฮ้ย แหมมาแอบอยู่ใต้ดิน มีใครอีกว่า เฮ้ย มันเข้าไปในนั้นอ่ะ ผมเข้าตาม ไม่ไงขอชิม เฮ้ย ไม้สองแผ่น อยู่ในนี้ไปซะ เฮ้ยผีขอผีก่อน อยู่ไหนนะ ออกไปแล้วเหรอ เฮ้ย <laughs> เอากันหมด เฮ้ย ยื่นมือมา อะไร จะจับอะไรเนี่ย เฮ้ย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  เป็นผู้หญิงนะเว้ย อย่ามาจับอะไรแบบนี้ ยื่นมือยื่นไม้ ปั๊บ กระซวก นี่ ขอชิม เรียบร้อย เนี่ยครับ เป็นตัวที่เล่นสนุกมาก ได้แต้มเยอะด้วยนะ ใช้ skill บ่อยๆ นี่ rank ขึ้นด้วยดู แต่ แต่ rank killer ผมแค่ gold นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม เจอกันครับ